สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอฟซีตาทุกหมอสำบาย มาพาสาวสจ่อยคือเก่าพี่น้องอ้าวเห็นยังไงเว้ย
โอ้บ่คือปลาเลยวะเนาะ
เฮ้ยซ้ำมวยมาล้างถ้วยพี่น้อง
นมบ่ให้กินนั่นนี่เนาะ
อยู่อย่างคิงคอง
แม่นอะไร
สมัครพริกพี่น้อย
สบายดีป่ะลุงผู้จับกล่องเบิร์ดที่ตั้งขวาผู้
ซาปุยนา
สบายดีพี่น้อง
ล้างถ้วยพี่น้อย
มั่งมาผิก
กำบ้างไปนะพี่น้อง ก็ความพริกแดง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติดใจคือเก่าด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สดใจคือเก่า
ก็เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยก็ไปรับส้มส่องบ่าวควันในเด้อค่ะลุง
พันพี่น้อง
กดใจคนซื่อๆสาวจ่อย
ตัวนี้ได้พัดเลย
ย่างจ้าพับไปเรื่อยๆจ้า
คุณนายซะ
น้องมัวจ้า
พี่น้องมวย
เออสปุยดาพี่น่าลืม โอ้ย มาอ่านผิดบ่ได้อ่าน โอ้ยกินแห้งขนาด
ฆ่ากันชัดๆจะได้ตักหนาไหม
เดี๋ยวนั้นสายางเซโอ้ย ท่านคั่วปลาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คั่วปลานะ
ตั้งแต่ป้าที่หนึ่งพี่น้อง
หนึ่งนะว่าลุง
ดู
หนึ่งปลาบ่ได้ไหน
ใส่ป้านะ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็
ปลาปลาเนน
ก้อยหนึ่ง
เคยลา
แบบหั่นเด้
เคยลาพี่น้อง
แบบอันเป็น
หนึ่งมะนาวนะ
แบบเป็นแวดเป็นแวดนะ
แบบเป็นหั่นเป็นหั่น
จอดแซ่บซะเนาะ
เอาไปเตรียมมันเนาะ
เถอะเรารถอะ
ทางนี้ก็กองพริกพี่น้อง กองพริกเนาะ ตอนก็เริ่มค่ำแล้ว
บ่ปุ้ยนะ ผ่าน หั่นเป็นตอนบ่ เออเป็นพานหนึ่งนี่
จะเห็นยังก็
เออเอาพานหนึ่งเนี่ย เออ
เออ
พานที่ใหญ่ๆหน่อยหนึ่งนะอ้าว สบายดีพี่น้อง อ้าวสบายดี
เริ่มนานแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มนานพี่น้อง
พี่น้อง โดย
เริ่มนานแล้ว แค่อะไรหักกันแน่นอนพี่น้องพอมี
โดยปลาอันนี้อัน
อ้าวยัง เออ
จะไปนอนอยู่บ่เอา
ได้นอน
เออ
นอนแต่กลางคืนนะกลางเว้นพอดีนะ
โอ้ ลูกบ่คือกับแจ้
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนที่นี่เลย เลาะแค่นี้
ไปอยู่ในไสลูก
เลาะแถวของไฟอย่างเงี้ย กับสาว จ่อย
สาว จ่อยก็บ่ได้นอนบ่
บ่ได้นอนพี่น้อง
จ่อยก็บ่ได้นอนน่ะ มาแรกแจ้งอีก
โอ้ยอยู่ใกล้ลม
ถ้าล้างถ้วยพี่น้อง เอาเอาเอา
ทางนี้ก็สิเป็น
สบายดีพี่น้อง
ยากครับพี่น้อง
จ่อยค่ะพี่น้องเอ้ยเอาด่างมันเท่าเฮา พี่น้อง
มาเฮ็ดได้ยังนะเบอร์
พอน้องเยี่ยมกับเคยหลานจังเลย ประชันการเห็ดกินแรงพี่น้องเลย
ถ้าอยู่บ่ไกลๆนึงก็หอก
เห็ดตัวได้นี่นะบ่คุ้มก็จะเห็ด
เฮา
อ่าทำอะไร
หนึ่งบ่หนึ่งหรือมก เออคันมกนะแซ่บถ้าว่าหนึ่งนะบ่แซ่บ
ตกลงมกหรือหนึ่งลุงนี่ทั้งมกทั้งหนึ่งอันเดียวกันว่าใส่หัว
มกกับหนึ่งมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
คำมาหากันนาวเนาะ หายบ่ได้สิบ่แล้ว สิได้ปากมาสิชายนี่ฮะ ปลาสลัดพี่น้อง อาบน้ำได้หรือบ่
ยังแล้วใส่ชุดเก่ายังจะอาบน้ำได้
สาวนัดพี่น้องจ้า
น้ำตาใส่เบิด
เห็นความสะอาดพี่น้อง ปลาท่านได้กินสมบ่นะได้กินข้าว
กินข้าวบ่แม่นกินสมให้เพื่อน
ลมมาพี่น้องเอ้ยนะเริ่มสิหนาวโอ้ย
เฮ้ยเกือบกันนั่นน่ะมันก็ปิ้วมากคือเก่า
มาปลาลูกกินข้าวหน่อย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เริ่มหนาวพี่น้อย
เจ๊ไปใส่วะ
ครับพูด บอกเขาคั่วปลา บอกเขาคั่วปลา
เลือกกับน้องอุ่นนั่นนี่พี่น้อง
โหคั่วปลา ตาไปอยากขึ้น
สบายดีป่าลุงฝากกดติดตามช่องน้องแทนหน่อยเด้อ
อ้าว
เจอขน้อย เฮ้ย
น้ำเครื่องแห้ง ปลาพี่น้อง
สาธุ
มันคือนอนมันนอนคือ
ตอนนี้จักโมงแล้วเฮ้ย
แม่หาบอกคือซ้ำบ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย กาบ่ได้ดอก
เอ้ยสาย เฮ้ย เบิ่งให้ได้กันเนาะ
เออ
อันนี้ สาวจ่อยหายเด้อ
นะ ไปแล้วไปแล้วจ้า
ยังเลย
เฮ้ย ยืนเฮ้ย ยืนขึ้นหน้าปกหั่นนะ
ยืนขึ้นหน้าปกก็มายืน
จับ มื้อแลงโตบ่ได้เมือบ่ วะ ตอนแรกเธอบ่ได้เมือบ่
มาอาบน้ำอาบน้ำอยู่ใกล้โพด
เออ โทรหาสำเด้อ สิบอกเฮ้ย เอาพี่น้องมาตำกันนะพี่น้อง
สามรอบมันยังบ่หย่า
อากาศหนาวหนาวพี่น้อง เจ๊ดำพี่น้องเอ้ย แต่มาแต่ไสนี่
สบายดีพี่น้อง มาแต่ครัวนี่แหละ
มื้อแลง สับสนานมื้อแลงเนาะ
มื้อแลงนี่คงสิเรียบร้อยอยู่เลย
โยเฮ้ย อย่าไปเรียบร้อยนะ มันสิเล่นลงก่อนมาถาม
บ่แม่นเรียบร้อยตัวนานน่ะ
เพื่อจะให้มันน่ะ ควันไฟสิอูดไปหาเขา เมื่อต้มมันมาแต่มื้อแลง
เจ้าบ่ได้มาอยู่ให้บอกทำมา
เออ หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง
เก็บแม่ทิชชู่นะเฮ้ย งามบ่ ยังบ่เห็นค่ะ เห็นแต่ข้างหลัง
เออ
อันนี้หายไปไสมา
สัมภาษณ์เฮ้ย เออ มื้อแลงก็สิความสะอาดไปเนาะ มื้อแลงน่ะ
มันสิบ่ปิวบ่ ก็เป็นยังเฮ้ย
ความสะอาดนี่พี่น้อง สิดูพี่น้อง ในท่านนี่ หกพี่น้องเอ้ย จัดการมื้อแลงนี่ นี่เฮ้ย
อันนี้ปลา
เนี่ย
จัดการมื้อแลง
เนี่ยเตะคิวย้อนเลย เออ
มาจัดการผู้บ่าวเพิ่นมื้อแลง
นะพี่น้อง มันหกพี่น้อง บัวโตแต่นะพี่น้อง เอาของทำบ่ได้มื้อแลงเด้ ไปหากินกาแฟเนาะ อากาศดีพี่น้อง กินข้าวมันยาไหนกว่า รถไฟว่าเบย แล้วรถมาใส่พี่น้อง ไฟออกมา อ๋อ รถบักไก่ รถอากาศปะน้ำแข็งพี่น้อง ป้าจะลงนะว่ารถผู้ใดสิดอก มาแต่ไสนะ น้ำแข็ง ทดสอบนะ ทางผู้เด้อ ป้ามามูดูกันเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ส่งมาเพราะว่าเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพราะว่าบ่ตีเพิ่นได้กดน้ำ
นะ น้องดำ สวัสดีป้าลุงแม่ น้องดำ สวัสดีป้าลุง พี่น้อง และศาสนาในมื้อแลงนี่ เฮ็ดดีดำอะ คนก็บ่หลายปานใดนะพี่น้อง บางปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย คนนะพี่น้อง ดึกๆ น้องดำอะ อันนี้มามูนะ น้ำแข็ง
เหลือจ้า
ลา
เอานุ่มเลย
เออ
เสีย เปลี่ยนกันบ่จอย เสียกันกับ
อ๋อแล้ว มาแต่ไสอันเฮ้ย น่าเห็นตาพี่น้อง
มาแต่ทางนี้แหละ บ้านทางใด
คนก็บ่หลายปานใด บางปานใดเนาะ
อิหยังเขาเจ้า
ตีนเป็นหยัง ตีนเป็นหยัง
มันสิเป็นหยัง มันลอยนี่แหละ
ลุงมาเห็นเมียมึง
มื้อแลงนี่เจ้าสิ
ควันแห้งเลยฮะ
เจ้าสินอนจะได้มื้อแลง
อ้าว นั่นซะ บ่บอกเนาะ
มันสิไหลไปนะ
เออ
มันปล่อยบ่ได้ มันจะเอาเมื่อยยางมัน
ไปใช่ก็บ่เฮ้ย เริ่มหนาวแล้ว
จ่อยหายบ่นะ
เออ หายพี่น้องเอ้ย พอหยอกเด้อพี่น้อง ฮะ บ่
เดี๋ยวโทรศัพท์นะ โทรศัพท์นะ
เอาปลามามูนะ ลาสวัสดีป้าลุง เร็วๆ เร็วๆ เฮ้ย ยืนตรงนะ จะขึ้น พอแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดี
เด้อ มันให้เฮาจูดเด้อ